ลองสมมุติว่านึกถึงคนตายจริงๆร่างกายจะไม่เคลื่อนไหวร่างกายจะนอนนิ่งอยู่แบบนั้นจะลุกขึ้นไปเก็บเงินทองไปรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่อุตส่าห์สะสมมาตลอดทั้งชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้เพื่อที่จะนำติดตัวไปด้วยแก้วแหวนเงินทองบ้านรถที่ดินสามีภรรยาพ่อแม่ญาติพี่น้องเอาติดตัวไปได้ไหมไม่ได้ไม่ได้สักอย่างแม้แต่จะขยับตัวก็ขยับไม่ได้เลยนอนแน่นิ่งอยู่เขาเอาไปที่วัดก็อยู่ตรงวัดในโรงแคบๆตรงนั้นขยับได้ไหมไม่ได้เราอะไปงานศพบ่อยๆแต่เราไม่ได้เอาสภาวะของคนตายนั้นน้อมกลับเข้ามาที่ตัวเราเราก็ไม่ต่างเขาเราจะต้องนอนแน่นิ่งทอดล่างเป็นศพเหมือนกับคนตายลุกไปไหนไม่ได้ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นไปเก็บรวบรวมเข้าของเงินทองที่อุตส่าห์สั่งสมมาทั้งชีวิตไปด้วยไปได้ไหมไม่ได้อุตส่าห์เก็บสะสมไว้ทั้งชีวิตก็นำไปไม่ได้ถ้าไปตายอยู่กลางแดดก็นอนแน่นิ่งอยู่กลางแดดถ้าไม่มีคนมาเห็นจะขยับให้พ้นแดดสักนิดหนึ่งได้ไหมไม่ได้แข็งทื่ออยู่ตรงนั้นมดมาตอมสัตว์ต่างๆมากัดกินก็อยู่ตรงนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีญาติพี่น้องมีคนรู้จักมาเจอเข้านอนตายแน่นิ่งอยู่เขาอาจจะยกเรานำไปวางไว้ที่ที่เหมาะที่ควรที่เขาคิดว่าดีที่สุดอย่างเช่นไปอยู่วัดเราขัดขืนได้ไหมไม่ได้โต้แย้งเขาได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขายกไปอยู่วัดไปนอนบนเตียงรอรดน้ำศพทีนี้บ้านที่ราคาแพงๆอุตส่าห์ผ่อนมาอุตส่าห์ซื้อมาทั้งชีวิตเขาตั้งศพเราไปอยู่ในบ้านไหมไม่ได้ไอ้บ้านที่เราซื้อมาให้ลูกเมียหรือสามีอยู่พ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่เราตายแล้วแน่นิ่งแล้วเขาไม่ให้เข้าบ้านแล้วนะสิ่งที่เขาจะทำเขาเขี่ยเราออกที่เขาคิดว่าเหมาะยกไปวัดเราเคยน้อมเข้ามาที่ตัวเราไหมนี่คือสัจจะความจริงที่เราจะต้องเจอและมันก็เป็นแบบนี้จริงๆที่เราเคยนอนบนที่นอนนุ่มๆเตียงนุ่มๆในห้องที่กว้างมีหน้าต่างมีม่านอย่างดีนอนสบายมีแอร์เปิดเขาให้เราไปนอนที่ห้องนะไม่ไปวัดรดน้ำศพเสร็จจับเข้าโลงแคบๆปิดทึบอีกไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างก็เขาคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเขาก็ทำอย่างนั้นแถมตอกตะปูติดแน่นอีกไม่มีช่องลมไม่มีช่องอากาศให้หายใจเราแน่นิ่งไปแล้วจะร้องได้ไหมไม่ได้จะประท้วงได้ไหมอ้อนวอนเขาได้ไหมไม่ได้ก็ไม่มีใครสนใจต่อให้เขามาเคาะโลงเราดิ้นได้ไหมบอกเขาได้ไหมไม่ได้แข็งทื่อเห็นไหมสามีภรรยามารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสบริวารทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่เคยรักใคร่ห่วงใยซึ่งกันและกันนักหนาเคยช่วยเหลือกันเขาจะเข้าไปอยู่ในโลงกับเราไหมแม้สักคนเดียวสามีสุดที่รักภรรยาสุดที่รักลูกสุดที่รักพ่อแม่ญาติพี่น้องเคยช่วยเหลือมาดูแลอย่างดีเขาไปนอนอยู่ในโลงกับเราไหมไม่เอาแค่ง่ายๆไปนอนเฝ้าเราข้างๆโลงแทบจะไม่มีอย่าว่าแต่เข้าไปในโลงศพเลยแม้แต่จะนั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่ข้างๆโลงมีใครยอมไหมเอาไปที่วัดแล้วที่ไปนอนข้างๆทั้งวันทั้งคืนไหมพอ สวดเสร็จถ้ามีพิธีก็ทำพิธีเสร็จบ้านใครบ้านมันพากันกลับหมดทิ้งไว้ที่วัดลำพังอยู่ในโรงแคบๆอ้างว้างบางทีหลายศาลาก็มีศพอื่นตั้งอยู่รอขึ้นเผารอขึ้นเมรุเท่านั้นนะมีเชิงตะกอนหรืออาจจะมีศพที่กำลังเผาอยู่เรายังไม่ได้เผาก็มีศพตั้งไว้เรียงรายก็ไปอยู่ในกลุ่มนู้นบ้านสวยๆรถเราดีๆที่เราเคยขับเขาเตรียมวางแผนแล้วที่จะแจกจ่ายกันแล้วตอนที่เรายังไม่ตายเวลาเราไปงานศพเราก็เคยเห็นใช่ไหมแต่เราไม่ได้น้อมกลับมาพิจารณาสภาวะเมื่อเราตายก็หนีไม่พ้นไม่มีอะไรเลยตายไปแล้วเปล่าเกลี้ยงเกลาไม่มีทั้งเนื้อทั้งตัวเงินสักบาทติดตัวไม่ได้ทองสักเส้นไม่มีติดตัวไม่มีของจริงๆที่จะใส่ให้เราไปแค่แหวนเงินทองที่เราสร้างมาไม่ใส่ไปจะเอาเครื่องเพชรเอาเครื่องทองของมีค่ามาใส่ให้เราไม่มีหรอกหรือใส่เงินให้เราที่เราอุตส่าห์หามาใส่ทองเอาไว้ให้เราไม่มีนะใช่ไหมเต็มที่เสื้อผ้าชุดหนึ่งที่เขาเลือกสวมใส่ให้เราแต่งหน้าศพแต่งตัวผ้าเขาใส่ให้เราเราชอบไหมเขาตกลงว่าผ้าที่เอามาสวมใส่เราเนี่ยก่อนที่จะเผาเขาตกลงกันแล้วชุดเนี้ยดีที่สุดแต่เสื้อผ้าดีๆแพงๆผ้านุ่มผ้าประณีตที่เราสั่งสมมาซื้อเก็บไว้ในตู้เขาเอามาสวมใส่ให้เราไหมที่เราชอบไม่เขาก็ไปซื้อชุดใหม่ชุดที่เขาคิดว่าดีที่เอามาใส่ให้เราและไอ้ชุดที่ว่าดีเนี่ยที่เอาไปใส่ให้เราไม่กี่วันเนี่ยก็ชุ่มด้วยเลือดชุ่มด้วยน้ำเหลืองที่ไหลจากตัวเราเขาจะมาเปลี่ยนชุดให้เราไหมชุดเดียวเลยตั้งแต่รดน้ำศพแล้วก็ยัดเข้าไปในโลงจนวันเผาชุดเดียวไม่มีการเปลี่ยนไม่มีใครมาเปลี่ยนชุดให้เราทุกๆวันเสื้อผ้าที่สั่งสมไว้มากมายหลายชุดในตู้เสื้อผ้าล้วนเป็นสิ่งที่เราชอบใจเราคิดว่าสวยงามไม่เอามาเปลี่ยนให้เราแล้วโอกาสที่จะไปใช้เงินใช้ทองสวมเสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆสวมเครื่องเพชรเครื่องทองที่เราอุตส่าห์สะสมมาสิ้นสุดลงแล้วสิ้นสุดตั้งแต่พร้อมลมหายใจนั้นแล้วแตกสลายไปหมดทุกอย่างนี่คือความเหน็ดเหนื่อยทั้งชีวิตที่เราแสวงหาสั่งสมคุ้มไหมบางทีเราแสวงหาโดยทางที่ไม่ถูกไม่ชอบเป็นบาปเป็นอกุศลอีกไปเบียดเบียนก่อทุกข์ก่อเวรก่อภัยผู้อื่นเพื่อสั่งสมแก้แหวนเงินทองแต่สุดท้ายเอาไปไม่ได้สักอย่างสิ่งที่ได้ติดตัวไปคืออะไรบาปคืออกุศลเพราะไปคดโกงไปหลอกลวงผู้อื่นสั่งสมมาแต่ไม่ได้ระลึกถึงความตายฉะนั้นการหัดพินิจพิจารณาเห็นร่างกายของตนเองตายพระพุทธองค์ตรัสไว้ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานในเรื่องของพิจารณาซากศพเพื่อให้เข้าใจสัจจะความจริงตรงนี้ลองมาพิจารณาดูร่างกายของตนเองที่ตายแล้วมันขึ้นอืดอยู่ในโลงเริ่มปริเริ่มแตกน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกทุกรูขุมขนเส้นผมเปียกด้วยเลือดด้วยน้ำหนองอย่างนี้ลิ้นที่เคยอยู่ในปากมันก็หลุดออกมาจุกปากในตาก็เริ่มที่จะออกมารูปร่างหน้าตาก็เริ่มเปลี่ยนไปจากเคยผิวพรรณผ่องใสสวยงามเคยหล่อเหลาก็เปลี่ยนไปมีใครอยากดูไหมมีใครอยากจะชมไหมตอนนี้ไม่มีใครอยากดูแม้แต่ตัวเองพอร่างกายมันตายแตกสลายพอมันเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่อยากจะดูใครมาดูก็กลัวสะดุ้งกลัวตัวผิวพรรณที่เคยอุตส่าห์พยายามรักษาทนุถนอมใช้ เครื่องประทินผิวต่างๆแต่งสวยแต่งให้หล่อเจริญตาเจริญใจใช้ของดีราคาแพงพอตายไปร่างกายเป็นลักษณะตรงกันข้ามไม่สวยไม่งามเหมือนเดิมไม่หล่อเหมือนเดิมแล้วแถมมีกลิ่นเน่าเหม็นเกิดขึ้นน้ำหอมที่เคยใช้ที่เคยฉีดเนื้อตัวที่เคยหอมไม่หอมเหมือนเดิมแล้วฉะนั้นเมื่อความตายมาถึงไม่มีใครมาคอยทนุถนอมรักษาและแก้วแหวนเงินทองที่แสวงหามาระหว่างการใช้ชีวิตหาเต็มที่ตามสติปัญญาที่จะสามารถหาได้บางทีด้วยการคดโกงหลอกลวงผู้อื่นไปซื้อสิ่งของดีๆมาใช้มาดูแลตัวเองสุดท้ายแม้แต่กายนี้ก็เอาติดตัวไปไม่ได้ทรัพย์สักนิดก็ติดตัวคนตายไปไม่ได้ทรัพย์สมบัติที่มีไม่สามารถปกครองคุ้มกันร่างกายของคนตายได้ก็ต้องปล่อยให้ร่างเนี้ยผุพังเปื่อยคืนสู่สภาพตามเดิมดินน้ำไฟลมอยู่ในโลกนี้ต่อไปเพราะว่าทุกคนจะต้องตายสัตว์ทั้งปวงจะต้องทิ้งร่างไว้ในโลกนี้การระลึกถึงความตายเนี่ยจะทำให้ปล่อยจากความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละคือที่ตั้งของจิตทำให้ได้สมถะทำให้ได้ปัญญาในการวิปัสสนาเพราะนั้นก็ลองน้อมเข้ามาพินิจพิจารณาดูว่าทุกวันนี้เราเคยระลึกถึงความตายมากน้อยแค่ไหน